ในดิสหลักอะเหรอ เขาเปิดห้องคุย อ้าวแล้วกูเอา perk กล่องมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ลินเหรอ ลิน กูชักปลั๊กได้ปะ มึงเล่นลินอะไรเนี่ยไอสัตว์เอ้ย มึงถ้ามึงเล่น Nurse กูยังพอเข้าใจนะอยากเล่น Nurse ด่านนี้มึงเล่นลินมึงบ้าปะเนี่ย โอ้ยเย็ดลู่ไอสัตว์นั้นแฮกแล้วแฮกโทเทม เปิดห้องคุยอะไรแบบเขาหาแล้วนี่จบยังดราม่าจบยังอะ จบแล้วเหรอแล้วสรุปว่าไงมั่ง แล้วใครเป็นคนแล้วใครที่เป็นคนที่แบบดราม่า เอ้าไอ้นั่นเดินเข้าไปให้เขาตี เจริญพอแล้วมึง มาแล้ว มาแล้วมึงนั่งอะไรดิออนวิ่ง เอารับให้ไม่ทัน ต้องกุญแจแล้วว่ะทางรอดจากแมปนี้เฮียนี่ มันมีเซอร์หลายๆคนโดนอ๋อ ก็คือสรุปว่าจบแบบที่แบบว่าไม่เคลียร์กันไม่ได้ว่างั้น อ๋อ อ้าวแต่รู้สึกว่าเขาแก้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไม่แก้เหรอ เดือดนี่คืออะไรกูมึงเหรอ ไอ้นั่นมาป่ะไอ้เฮียไอ้มุดโอ่งอะไอ้มุดโอ่งมาป่ะ ไอ้มุดโอ่งมาป่ะ ไอ้มุดโอ่งมานี่ พาพี่เอกไปด้วย โดนแน่กูบอกเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบ มีเดฟมาคุย แล้วเดฟว่าไงอ่ะ ก็บอกมันบั๊ก แล้วไงต่อ กูปั่นคนเดียว2เครื่องเลย งงปะทุกคนผมปั่นคนเดียว2เครื่องเลย เหมือนระงับ ID ไปมั้งแต่ไม่ถาวรอ๋อ กี่วันนะโดนกี่วัน รอบนี้วนยังไงวะ แล้วไอเกมนี้มันเคยเขาเคยแบนใครยังอ่ะ มีคนเคยโดนแบนปะ มีแล้วมันขึ้นแบบเดดบายปะแบบขึ้นตรงโปรไฟล์เลยปะ ไม่มั่นใจอ๋อ แต่อันนั้นพี่เคยใช้อยู่ตอนที่มันบั๊กที่ในตอน closed beta พี่เคยใช้อยู่โห คือถ้าเกิดใช้นี่แม่ง เล่นคนคุกอะอย่าง god อะอย่าง god อย่างโหดอะอันนั้นอะ แม่งทำอะไรไม่ได้ด้วยสัตว์กูบอกเลยรอตายสถานเดียว จริง ผมปั่น3เครื่องแล้วครับทุกคน เครื่องปั่นไฟที่ผมปั่นไปทั้งหมด3เครื่องแล้วครับ เพื่อนผมทำอะไรกันอยู่ครับ ไป ไม้ไปไหนหมดวะ ใส่ที่ทางไว้พนม เองมันจับข้าไม่ได้หรอก นะโม นะโม What? What the พวกมึงบ้าปะเนี่ยพวกมึงไม่คิดจะช่วยกูเลยเหรอแล้วเปิดประตูทำอะไรวะน่ะโอ้โหกูจุกให้ตั้งนานแม่ ดูมันดูมัน พิมพ์ด่าได้ไหมเนี่ยไอสัตว์ ดูมันดิ โคตรเหี้ยเลยพวกเหี้ยเนี่ย คือมันไม่คิดจะมาเปิดมันกลัวจัดจนแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วแบบมาเปิดประตูไม่ยอมเปิดประตูนี้เปิดประตูนู้นอะ เอาสักคนเอาดิออนเอา สวย ตายอยากดิออนวิ่งไป สวยเพื่อนสวย แหมกูนึกว่ากูจะตายแล้ว เจอนะโมไปที ไง เอาไปลองใช้ได้นะครับ โดน นี่คนไทยด้วยปะเนี่ย นะโม ปังกูไปละ